สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปครับ นานๆลงครับพ่อพี่น้อง ก็กำลัง ปลูกมันครับพ่อพี่น้องหลังจากเอาข้าวโพดเสร็จพ่อพี่น้องปีนี้ก็ ดูๆอยู่ครับต้นโลกข้าวโพด ก็ ถามว่าได้ไหมกับได้ครับ ก็พอได้กินได้ใช้พ่อพี่น้อง มัน อย่างว่าแหละพ่อพี่น้องมันเป็น ภัยธรรมชาติเนาะฝนตก ไม่มีอะไรห้ามได้กับฝนอย่าไปคิดอะไรมาก แค่เรา รู้ปัญหาอะไรเองก็มาป้องกันดีกว่าพ่อพี่น้อง มาสวัสดีครับพ่อพี่น้องผมสายชลคนโก้เด้อพ่อพี่น้องตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบแปดแล้วครับพ่อพี่น้อง เอารถไถมายกลองมันครับนะครับนู่นตรงนู้นครับ กำลังกินข้าวพ่อพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันนะครับง่ายๆผม น้ำพริก ผักแตงแล้วก็ ไอเศษหัวหมูครับหวายหัวหมู สองหัวครับปลาละหัว เดี๋ยวกินได้ง่ายผมคนกินได้ง่ายไม่เคยกินยากอะไรมากมายเลยครับพ่อพี่น้อง นี่ครับถั่วกำลังเป็นฟักแล้วเห็นไหมพ่อพี่น้องผมเอาฮอร์โมนลดครับ เดี๋ยวผมก็ตัดมันแช่ฮอร์โมนครับวันนี้มาคนเดียวครับ พวกกันขอตัวครับมาว่านมันก็มาช่วยปลูกได้ประมาณไร่หนึ่งครับมาว่าน มันเป็นวัดครับเลยให้มันหยุด นี่ครับผมก็ตัดมันแช่ฮอร์โมนครับ คือมันนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าสอนนะครับผมแนะนำสิครับ ถ้าของผมเนี่ยดูด้วยผมพี่น้องมันปลายมันตายไปเลยน้องสังเกตดีๆนะครับพ่อพี่น้อง นี่เห็นไหม ต้นนี้ ได้มาสองสามต้นแล้วคราวนี้ผมก็มาทอนได้จากสองสาม สามท่อนท่อนคือ สาม โอ้ยจากภาษากลางคืออะไรสามท่อนเออท่อนเนี่ยเออท่อนก็จะท่อนแล้ววะ ผมก็มาแช่ฮอร์โมนครับแช่ฮอร์โมนไว้ คืนหนึ่งนะครับอันนี้ เมื่อเช้าก็ไป ไถอยู่แปลงเก่าไหลครับไปไถให้พี่สาว ผ่านสามนะครับแล้วก็ ไปสลับ มา สวนนี่ประมาณสักสิบโมงไปเอาหาง ยกล่องปลูกมันมาครับผมพี่น้อง มันดูเหมือนง่ายๆครับดูเขายกล่องปลูกมันโอ้โหผมพี่น้องผม ปลาพอปันปลาไหลปิ้งเนี่ยผมพี่น้อง นี่แหละครับชีวิตเกษตรกรเกษตรกรรมมีอะไรก็ทำไปผมพี่น้องเองก็สู้ไปแล้วครับผมพี่น้อง มันชีวิตเกษตรกรเกษตรกรรมมันก็มีได้ วันได้ก็วันไม่ได้แค่นั้นแหละครับพ่อพี่น้องแต่เองไม่ต้องคิดอะไรนะครับ นี่ตัวนี้ผมไปปลูกเลยใช่ไหมครับพ่อพี่น้อง ปีหน้าที่เขาไหวหวานเขาอะไรจะผมจะหวานเขาแต่ทางเขาไปเลยผมจะจงไปเลย ไปถึงนั่นสุดนั่นผมจะหวานเขาหมดเลย รู้ปัญหาแล้วครับ มาวันนี้ผมก็ มาลองทำดูดูพ่อพี่น้อง นี่ครับมัน ไอ้ สีท่อนนี่นี่ครับพ่อพี่น้อง ต้นเดียวกันนี่ครับพ่อพี่น้อง ผมจะปลูกไว้ตรงนี้เด้อพ่อพี่น้องผมจะทดลองอย่างที่เขาว่า เขาบอกการฟัน มันปลูกนะครับฟันลำมันที่ปลูกนะครับพ่อพี่น้องลองสังเกตดีนะครับนี่ใครปลูกมันก็จะรู้ครับว่าผมฟันยังไงครับ นี่ลองสังเกตดีๆเด้อพ่อพี่น้อง ผมจะปลูกไว้นี่แหละครับลองนี่แหละอันนี้ไว้ปลูก มะเขือนะครับเนี่ยผมยกลองปลูกมะเขือเด้อพ่อพี่น้องที่ผมเพาะเอาเองเนี่ย คือ การทำการเกษตร เหลือจากการกินต้องคอยไว้ในทีหนึ่งครับแต่ ที่ทำไปก็คือว่าดีก็ซื้อครับพูดง่ายๆภาษาบ้านเองเนาะ นี่ครับผมจะทดลองสังเกตดีใช่ไหมนี่ครับ ปอสีส้มเนี่ย เชือกสีส้มเนี่ย สังเกตดีๆนะครับ ผมจะฟันเฉียงลองสังเกตดีๆครับผมจะทำไว้สองต้นนี่ครับนี่ ฟันเฉียงอันนี้ฟันตรงนะครับ นี่ครับฟันตรงคือเองเอาเลื่อย เฉียนนะครับนี่ เอาเรื่อยๆเลยเอาพูดง่ายๆเขาบอกว่า มันจะ อันนี้คือผู้รู้เขาบอกผมมานะผมก็จะลองเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างเองทดลองได้หมดครับว่ามันเป็นยังไงครับระหว่างฟันเฉียงกับฟันตรง ว่าหัวมันนะอันไหนมันจะเกิด ดกกว่ากันมากกว่ากันว่าเถอะผมจะลองเสียบดูผมดูนะครับนี่พ่อพี่น้อง เสียบมันผมก็เสียบประมาณคอคอครึ่ง คอถึงคอครึ่งนะครับพ่อพี่น้องนี่ครับ ดูด้วยพ่อพี่น้องเนี่ยผมทดลองนะครับพ่อพี่น้อง คือตัวอย่างเองก็ทดลองเองนะครับพ่อพี่น้องเองก็ฟังจากผู้รู้มาครับมันไม่เสียหายนะครับ การทดลองนะครับไม่ต้องไปจำเป็นว่าจะต้องทดลองหลายๆครับ นี่อันนี้ อันนี้ปลาฉลามไหมครับพ่อพี่น้องนี่นี่เห็นไหมพ่อพี่น้อง นี่ครับสี่ต้น นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องต้องคอยจำนะครับนี่ผมอันนี้สี่ต้นนี่ทดลอง แต่หลังจากนี้ไปผมก็จะปลูกมะเขือครับไล่ปลูกมะเขือเอา นี่ครับเขาบอกว่าทำการเกษตรมันไม่มีสูตรสำเร็จรูปมันต้องศึกศึกษา ค้นคว้า พัฒนาไปเรื่อยๆและหาใฝ่หาความรู้สำหรับผมนะสำหรับผมนะครับอันนี้ นี่แหละครับนี่เบี้ย มะเขือ ที่ผมเพาะเองครับ นี่ครับผมก็จะเอาลงครับ ผมก็ตักน้ำฮอร์โมนน้ำฮอร์โมนเนี่ยผมก็จะไว้ประมาณสองวันถึงสามวัน เพราะว่ามันเองฟันมามันเป็นยางนะครับพี่น้อง เป็นยางมันก็จะ ไปทำปฏิกิริยากันน้ำเองก็เอามาตัก ถั่วเนี่ยผมก็ตักหลุดมาเลยนะครับมูล นี่คาข้างล่าง นี่ครับเดี๋ยวผมจะปลูกมะเขือเดี๋ยวมาลดมะเขืออีกวันสองวันก็จะปลูกแล้วครับตอนนี้จะไล่ปลูกมันครับผมเตรียมดินเตรียมอะไรไปแล้วแหละผมพี่น้อง นี่ครับ เผือกหอมเนี่ยผมจะย้าย ย้ายไปปลูกลงนั้นนะครับที่ผมยกไว้ คือ ผู้รู้เขาบอกมาครับ อันนี้คือผมทำตามคนที่เขาเคยทำนะครับพ่อพี่น้องต้องเข้าใจนะครับเองก็เพิ่งมาทำการเกษตรเต็มตัวครับก็ยอมรับว่าทำเต็มตัวแล้วครับการเกษตรนี่ครับผมจะยกลงเขาบอกว่ายกลองปลูกมันจะดีไงแล้วก็พอมันใหญ่ขึ้นปุ๊บเองก็โกยดินโกยดินถมถมกกมันอ่าเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยเดี๋ยวคอยดูไปเรื่อยดูพี่น้องว่ามันจะได้ผลแค่ไหนครับผมเชื่อครับทุกสิ่งทุกอย่างมันทดลองได้เสมอขออย่างเดียวเราอย่าไปยอมแพ้กับอุปสรรคถามว่าทำการเกษตรเหนื่อยไหมยอมรับเลยว่าเหนื่อยร้อนไหมยอมรับเลยว่าร้อนไม่ต้องคิดอะไรมากครับคำว่าหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินโอเคครับพ่อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับพ่อพี่น้องถ้าชอบก็ถูกใจใช่ก็ติดตามแค่นี้แหละครับพ่อพี่น้องครับสโลแกนผมกับคนขยันไม่มีวันตายครับถ้าอยากสบายก็ซื้อเสือกระเป๋กระหมอนนะครับพ่อแม่พี่น้องรู้เรื่องขอบคุณครับ